บ่ได้เฮียนหนังสือจบปริญญาบ่ได้มีความรู้คือจั่งครูบาปกา
รอก่อนตัดเชือกแกก่อน
นี่นะละ เอาเชือกกันเด้อเอาย่าง
เอาละครับแบกเองตัดเองครับ
เอา
ทีมงานเบือนตาย FC ครับสมอยฟาร์มครับผม
ละ
เอาจวดฟาดบึ้มปั๊บโอ้โหครับแน่นอนครับแน่นอนของแท้ครับ ผู้บ่าวเมี่ยงอุดร
เดี๋ยวท้องกินไงท้อง
ผ้าอยู่หน่อยสอกินเกลี้ยง <laughs> ไปแล้ว เอาไหมครับเอาไหมครับเอาวิธีการตัด มันบังงา
มันเดี๋ยวเห็นเลย
อู้บ่ได้จ้อย
เอาไหมเอาไหมรอบหน้า
วันนี้ครับ ผู้บ่าวใหญ่เมืองลอยเกิน ผู้บ่าวอำนาจเจริญ กำลังสิตัดครับมีดสองดวง ครับตัดเองครับแบกเองครับ เอาละครับ
นี่เป็นหมูตัดให้
เอาละครับพี่น้อง คือออกตัว คือออกตัวแล้วแท้
หมูตัดให้ครับ
มาแล้วครับ
คนต้องบากบากหัว
ทีมงานนี่บ่เว้นฮอดแม่ม่านครับแม่ม่านกับมานะหมูท้องไข่อ่องป่องครับเสียเรื่องเลี้ยงนี่
ยาวห่วยบ้าจุดกระได
เกียรติให้เราเนี่ย
กินแล้ว
ตัดเชือกไปตัดเชือกก่อน
อ่ะ
เอาเร็วๆลมทับคอแน่นอนแน่นอนแน่นอนได้ระบักที่ไทยวิดีโอที่ไทยวิดีโออยู่
ไป
เอาละครับ
วันไหนถูกเด้อ
ภาคได้ไหม
เอาละครับผู้บ่าวน้อยเมี่ยงอุดรสูงเงี้ยวขาวอาลาด
อย่าหาเรียนตัวก็ได้
เอาใครเอาพร้อมหรือยังเห็นบ่ถึงบ่ครับแบกกล้วยตัดกล้วยเองครับเบิ้งครับเบิ้งครับ
ถึงเนี่ยมันไก่เหรอเนาะ
ไก่วะ
ไก่
เอาละครับเอาละครับ
มือ
บ่ถึงบ่ถึง
ตัด
หนึ่งสอง
โอ้แน่นอนครับแน่นอนเก็บง่ายหลังทวนครับ <laughs> เก็บง่ายหลังทวนโอ้ยอย่าพอลงที่ไอซี่ได้ไอเขา